เมื่อกี้หนูพูดถึงใคร
ของพี่ใหม่
ฮะถึงใครนะ
ถึงใครถึงพี่ใหม่
เหรอแล้วหนูรู้จักพี่ใหม่เหรอ
รู้จัก
พี่ใหม่คือใคร
พี่ใหม่คือ พี่ใหม่
<laughs> พี่ใหม่เป็นใครอ่ะ
พี่ใหม่เป็นน้องปีไง
พี่ใหม่ของน้องพิมพ์เหรอ เหรออ้าวแล้วพี่ใหม่ไปไหนแล้ววะ
พี่ใหม่ไปบ้านนู้น
บ้านไหนพี่ใหม่อยู่ไหน
ไปบ้านนู้นเลย
แล้วพี่ใหม่มาไหม
เดี๋ยวกลับมา
แล้วพี่ใหม่กลับมาเหรอ แล้วน้องไม่รู้ว่าพี่ใหม่ไม่มาแล้วอะ
แล้วก็มาแล้ว
อ้าวพี่ใหม่เขาไม่มาแล้วน้องไม่รู้เหรอ
รู้
รู้ว่าพี่ใหม่ไม่มาแล้ว อ้าวแล้วตกลงพี่ใหม่จะมาปะ
จะมา
พี่ใหม่จะมาวันไหน
ว่ามันมืด
ฮะ
ว่ามันมืด
มามืดๆเหรอ เหรอ อ้าวแล้วน้องรู้ได้ว่าพี่ใหม่มา
ก็รู้ไง
ทำไมถึงรู้อ่ะ
ก็รู้
รู้เหรอ อ้าวแล้ว หนูรู้จักพี่ใหม่จริงปะเนี่ย
รู้จัก
พี่ใหม่หน้าตาเป็นไง
เนี่ย
หัวเถิกเถิกเหรอ <laughs> หัวเถิกเหรอเหรอ อี จริงเหรอพี่ใหม่หัวเถิกเถิกเหรอ ขี้โม้รู้จักจริงปะเนี่ย
จริง
จริงเหรอ คิดถึงพี่ใหม่ปะ
คิดถึง
อ่ะหนูบอกเร็วหนูบอกพี่ใหม่เลยว่าคิดถึงพี่ใหม่เร็ว บอกพี่ใหม่ค่ะคิดถึงพี่ใหม่นะ
หนูคิดถึงพี่ใหม่นะ
จริงเหรอ
จริง
คิดถึงจริงปะเนี่ย
จริง
ถอยหลังไปอีกดิถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีกเดี๋ยวพี่ใหม่มองไม่เห็นหน้านะ แล้วหนูคิดถึงพี่ใหม่จริงปะเนี่ย ไหนลองบอกอีกทีดิ ถอยหลังไปถอยหลังไปบอกเร็วบอกเร็ว โอ้ยถอยหลังไปดิถอยหลังไปดิ
ไป
เดี๋ยวตกเตียง เออนี่อ่ะหนูบอกเลยว่าหนูคิดถึงปะ อ่ะบอกกันเร็วบอกกันเร็ว จะเดินตามมันทำไมเรา ถอยหลังไปเร็วถอยหลังไปเร็วโอ้ย จะเหยียบโทรศัพท์นะอ่ะหันมาหันมาคิดถึงปะ เหรอ bye bye ก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บอกวันหลังมาหาใหม่นะ บอกก่อนเลย bye bye วันหลังมาหาหนูนะ
บ๊ายบาย
บอกพี่ใหม่วันหลังมาหาหนูนะ
มาพี่ใหม่มาหลังมาหาหนูนะ
มาหาน้องพิมพิมนะ
มาหาน้องพิมพิมนะ
พาน้องพิมพิมไปเล่นด้วยนะ
พาน้องพิมพิมไปเล่นด้วยนะ
bye bye ก่อนเลย bye bye
บ๊ายบาย
ส่งจุ๊บด้วย เฮ้ยทำดีๆดิ
จุ๊บ
บอกสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะร้องเพลงเป็นปะ
เป็น
ตอนนี้หนูร้องเพลงอะไรเป็นบ้าง
แล้วมันเยอะแยะ
ร้องเพลงจิ๊กเจ๊กดิ อ่ะเร็ว รถไฟจะไปโคราชก่อนเร็ว
เอาไปจะไปว่าพูด
อ้าวแค่นี้เหรอ อ่ะลองเจี๊ยกเจี๊ยกดิเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิงลิงมันไม่อยู่นิ่งชอบโหนกิ่งไม้อยู่
เจียเจียเจีย เจียของลิง ไม่อยู่นี่
มาเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันเสียงเรียกลูกมาคันพอถึงเวลาออกไปหา
ไม่มา เจียเจีย มา
ผลไม้
ลูก ไม้
กิน
กิน
ไปก่อนนะบอกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บาย